สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นน่ะจะเป็นคอกตาลนะคะ ข้างล่างก็จะมี งอกตาลที่เรายังไม่ได้เอามาใส่กระถาง ส่วนอันนี้ก็คืองอกตาลที่เราเอามาใส่กระถางแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนที่เราขุดมาจากแกลบเขาก็จะเป็นสีขาว พอเราเอาลง กระถางแล้วก็ให้เขาเจอแสงแดดนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแตกใบ นี่ค่ะ นี่คืองอกตาลที่กำลังแตกใบนะคะ นี่คือใบของเขา นี่ต้นนี้ใบเริ่มบานแล้วค่ะ ใบเขาเริ่มคลี่ออกแล้ว อันนี้ ยังมีงอกตาลอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะ นี่ นี่งอกเขาจะขาวๆ นี่งอก แล้วก็เอาไปลงกระถางได้ ตัวนี้รากขาด แต่ไม่ตายนะคะอย่างเงี้ย นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบเหมือนเห็ดโคนเลย นี่รากเขา อันนี้ก็ขาด ดึงขึ้นมาขาดอีกละ แต่เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ค่ะ ตรงตุ่มๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นรากออกมาหมดเลย รอบๆตรงนี้นะคะ อันนี้คือเมล็ดตาลที่ เราเอางอกเขาไปปลูกแล้ว ตัวนี้เอาไว้เผาถ่าน ไว้ใช้ได้ นี่ค่ะ ท่านใดที่สนใจจะซื้องอกตาลหรือต้นตาลไปปลูก สามารถทักแจ๋วมาได้นะคะ